เปิดขึ้นมาแล้วเปิดกล่องอะไรสักอย่าง something นั่นไงชัดเจนเลย ต้องการที่จะฟังเพลงวอเอเอเอโอ้โหได้เวลาบรรเลงแล้วบอก มึงกูจะเต้นสักบาทดูไม่ได้เต้นมาโดนแล้วเพลงนี้แล้ววะ ได้ยินเสียงคนซี่กันเอ้ยไม่ใช่ซี่กันเสียงเด้อนางเด้อกันเออ คนกำลังเด้อนางเด้อกันเออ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 อยู่ อะไรเปิดประตูเปิดออกมาแล้วพี่น้องตอนนี้โอ้โหมันจะเป็นยังไงครับเนี่ย มาพี่น้องมาต่อกันที่เรื่อง Death Record ดีกว่า Death Death คือความตายนะครับ Record แปลว่าบันทึกหรือเปล่าถ้าแปลไม่ผิดนะเออ Record นั่นแปลว่าบันทึกบันทึกความตายเออเด้เดาเดาเดาบันทึกความตายแหละ มั้งนะถ้าแปลกันเอานะครับขี้เกียจเข้า Google แต่ว่าเรื่องนี้ไม่มีคำบรรยายนะครับชิบหายแล้วกูนั่งฟังละครใบ้ กูว่ากูแปลไม่ออกแง่แซะสิบห้านาทีเลยนะครับคลิปนี้ Social House Films อ้าวโฆษณาเข้าไปเหรอ อะไรเออ เปิดฉากมาที่ยิงตะปูไม่โดนอีกโอ้เออถูกแล้วถูกแล้วเออถูกแล้วถูกแล้ว อ๋อยิงไม่โดนไม้อ๋อต้องการจะปูปูแผ่นกระดานใช่ไหม นึกว่าจะทำอะไรนึกว่าจะฝังตะปูเฉยๆเล่นเพลงนะครับตอนนี้ เครื่องเล่นดนตรีคลาสสิก โอ้ย เสียงอะไรวะนะ <laughs> เอ้า นี่อย่างวะเอาอะไรเอ่ย แม่งเปิดเรื่องมาก็บันเทิงและ เปิดเรื่องมาก็บันเทิงและ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ get แล้ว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  get เครื่องอันนี้แหละเออเครื่องอันนี้แหละเครื่องบันทึกบันทึกเสียงหรือเปล่ามาถึงเครื่องบันทึกเสียงบันทึกความตายเนี่ย เออเปิดเพลงนี้จะมีคนตายหรือเปล่าหรือประมาณนี้แหละเกี่ยวกับไอ้นี่แหละเออ มาคิดว่าอย่างนั้นนะ ยังไงต่อไปนี้มีคนเปิดถังขยะขึ้นมาแล้ว ใช่ถังขยะไหมเออใช่อยู่ หิวน้ำหมดอีนี่ หาขนม ซองเบิงบ่เห็นมันก็ยังยกขึ้นไปอยู่อ่ะเอออ๋อบ่ได้จิ้มก็เอา ไม่มีบ้านบอกคนนี้นี่ เดินตะลอนทั่วเลยตอนนี้ โบกรถนะครับรถก็ไม่สนใจ เออรถก็ไม่สนใจโอ้งามป่านนี้คือบ่จอดให้เราเนี่ยสูรู้ตนเนี่ยเบื้องในเรางามเลยแล้วหน้าตาดีแท้ พูดอ่ะ ไม่เป็นคอยขอจอดแล้วเหรอนี่ คอยขอจอดแล้วนี่ จักรูอะไรนี่ very good โอ้เดินมาแล้วตอนนี้โอ้โหว่าอย่างไงครับขึ้นสะพานมาแล้วณเวลานี้โอ้โหสามสิบห้าองศาฟาเรนไฮต์นะครับไม่รู้ว่าหนาวแค่ไหน ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วนะครับยังไม่มีที่นอนยังไม่มีที่ซุกหัวนอนอยู่ อะไรอ่ะแผ่นเพลงป่ะ <sighs> มองไปเห็นบ้านหลังนั้นมีไฟเข้าไปแน่ๆ มันต้องเกิด something อะไรขึ้น ตามทฤษฎีพีทาโกรัสพี่น้อง เฮ้ยบ้านหลังนั้นเปล่า บ้านหลังที่มีคนฆ่าตัวตาย จำไม่ได้นะว่า เป็นต้นไม้แบบนี้ไหม แต่มันต้องเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นแน่นอนปูเรื่องมาแล้วนี่ <coughs> โอ้ครับตอนนี้ทำท่า ย่องเบาเหมือนจะเป็นขโมยเข้าบ้านคนอื่นเลยครับตอนนี้โอ้ว่ายังไง มีไผอยู่บ่วะหันวะ ล็อกบ่เนี่ย ว้ายสบายใจกูแล้ววะเหรอวะ ตอนนี้กำลังจะโอ้โห บ่เปิดบ่ปิดอันอันนั้นอีกไม่ไม่ปิดก่อนอีกนะครับไม่ล็อกก่อน เข้าบ้านแม่งกันนั่นแล้ววะโทษฐานบ่ปิดไว้ต้องเซ็ตเกลือแล้ววะ มีคนอยู่ไหมเนี่ย ทำไมไม่ล็อกบ้านล็อกหน้าต่างวะ อีกนี่ก็กล้าเข้าเนาะบ้านคนอื่นเลยก็เด้ โอ้ยมีไผอยู่บ่วะหรอวะ อืมมีไผอยู่บ่เนาะหรอวะ มีคนอยู่ไอ้เซ็ตกูได้นะวะ เปิดตู้เย็น หาแนวกินแล้วโอ้ไม่มีครับตอนนี้ว่างเปล่า อาหารบูด มีแมงวันตอมด้วย แต่ด้วยความหิวก็ต้องกินใช่ไหมโอ้บ่กินเว้ย อะไรอ่ะ หนอนเหรอ ดองหนอนเหรอ อะไรอ่ะ อ๋อผลไม้ดอง ว่าอยู่หนอนทำไมมันตัวใหญ่จังวะเฮ้ย อะไรเอ่ย เตาไฟเหรอ มันจะทำอะไรอ่ะ จะบอกแล้วว่าจะจุดไฟ นี่ว่าเถอะ บ้านคนอื่นว่าเขากล้าจุดไฟอยู่เหรอ แค่เข้าบ้านเขานี่ก็พอแหงแล้วนะ แผ่นเพลงนั่นไงแผ่นเพลงใช่แล้วบ้านหลังนั้นจริงๆด้วย กูว่าอีนี่ชักจะมีกลิ่นแล้วมีกลิ่นตุ่ๆแล้วอีนี่น่าจะเหลือแหละ มึงต้องเล่นตามบท โอ้จุดไฟเฉย นึกว่ามันจะเป็นบ้านร้างว่ะพี่น้อง เออน่าจะเป็นบ้านร้างป่ะแต่ให้เปิดไฟ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงอะ จุดผิงไฟ อากาศเริ่มเปลี่ยนไปคิดถึงวันที่พิงไฟในช่วงเวลาเช้าเลย ไอ้นี่ไม่เช้าแล้วนี่มันมืดแล้ว เออถ้าบอกว่าเป็นบ้านหลังนั้นแล้วศพหายไปไหนวะหรือว่าคนมาเก็บศพแล้ว พิงไฟอย่างฟินครับตอนนี้เนื่องจากอากาศมันหนาว สามสิบห้าองศาฟาเรนไฮต์ว่าแต่อีนี่มันทำไมไม่มีบ้านวะมันโดนไล่ออกจากบ้านบ่ น้ำตาตกลงโจกแล้วพี่น้อง อะไร ร้องไห้ท้อแท้สิ้นหวังกับชีวิต นี่กูต้องมาเจอเรื่องบัดซบอะไรกันครับเนี่ยแล้ววะ ยังไง ยังไง อะไร แผ่น จะบอกนะว่าแผ่นเพลงแผ่นเล่นเพลงอะ เห็นน้ำดำข้างในซองนั้นไงกูว่าแหละ นั่นไงความสวยเลื่อมมาเยือน เพลงอย่างว่าเราวะ วอเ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 อหรือเปล่าเราวะ แม่นบ่วะเราวะ มันเป็นภาษาไทยนี่วะเราวะ อ่านบ่ออกเว้ย วอเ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 อโอ้โหชัดเจนเลย เพลงอย่างวะเราวะ วอเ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 อบ่เคยได้ยินว่าเพลงอย่างวะลองเปิดเบิ่งบ่เราวะ เป็นตาเต้นใส่สักบาทดูดิเราวะ <coughs> อะไร มันจะทำอะไร เปิดขึ้นมาแล้วเปิดกล่องอะไรสักอย่าง something นั่นไงชัดเจนเลย ต้องการที่จะฟังเพลงวอเอเอเอ โอ้โหได้เวลาบรรเลงแล้วบอก มึงกูจะเต้นสักบาทดูไม่ได้เต้นมาโดนแล้วเพลงนี้แล้ววะ เปิดแล้วครับตอนนี้โอ้โห ยังไงเราจะต้องมีเสียงอะไรสักอย่างกวนตีนกวนตีนเหมือนตอนนั้นแน่นอน
You learn this power?
อ้าวไม่ใช่
Tell me!
เฮ้ยเสียงเดียวกันไหม เฮ้ยเสียงเดียวกันนี่ โอ้ยเสียงเหมือนคนกำลังเด้อนางเด้อกันเลยพี่น้องเออเสียงแบบนั้นเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตกใจเหี้ย ดีนะมีแค่ภาพถ้ามีเสียง jump scare กูนี่กรี๊ดแน่ๆ โอ้โดนสะกดจิตเหรอ หรือเปล่า คนที่ได้ฟังจะโดนสะกดจิตไหม นี่ไงมันไม่ทำมันยืนนิ่งเลย ยังไงต่อ น้ำตาไหลแล้วพี่น้อง เกิดอะไรขึ้น ได้ยินเสียงคนซี่กันเอ้ยไม่ใช่ซี่กันเสียงเด้อนางเด้อกันเออ คนกำลังเด้อนางเด้อกันเออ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 อยู่ อะไรเปิดประตูเปิดออกมาแล้วพี่น้องตอนนี้โอ้โหมันจะเป็นยังไงกันครับเนี่ย มันต้องมีอะไรสักอย่างในตู้นั้นแล้วก็หยิบมาอาทิเช่นปืนมีดอะไรเป็นต้นหรือหรือว่ามันจะเอาหัวซุบเข้าไปในกองไฟกันนี่ โอ้โหครับประตูเปิดให้มันแล้วโอ้โหเหมือนคนสิ้นหวังในชีวิต อะไรขนม บ้าได้หวานปากกูแล้วละวะแม่มันนี่ละวะ อืมสไปซ์ อืมแซ่บปากกูขนาดแล้ววะ ไหนดูซี่ขนมปูไทยไหมเหรอวะ โอ้ไม่ใช่นี่มันโดโซะ มีความสุขในการกินเหลือเกินโอ้หิวได้เนาะ ว่าแล้วก็เที่ยงแล้วพี่น้องยังไม่กินข้าวเลยโอ้กินไปแต่แซ่บแต่ว่าแม่งเนี่ย อืมกินยังมีความสุข เพลงก็เล่นไป Stop เพลงหยุดเหรอ อะไร อะไร เพลงหยุดแล้วเออปลอดภัยไร้ชีไร้กังวล อะไร อะไรกินอะไรเข้าไป อะไรวะน่ะ อะไร ฟอยขัดหม้อ โอ้โห กินฝอยขัดหม้อแล้วประเด็นคือกินทั้งห่อแล้วด้วย โอ้โหชัดเจนเลยฮะพี่น้อง โอ้โหกินน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างห้องน้ำหรืออะไรสักอย่าง something น่าจะน้ำยาล้างจานเนาะอยู่ตรงซิงค์ด้วย โอ้โหความชิบหายมาเยือนแล้วน่าจะตาลายจากเมื่อกี้นี้ตาลายจากไอ้ แผ่นเพลงเออแผ่นเพลงสะกดจิตแล้วไม่มีสติไง มันก็เริ่มเริ่มเบลอเห็นเป็นทุกทีปทั่วแดนนะครับพี่น้อง โอ้โห ฤทธิ์มันแรงจริงเลยวะของเขาของก็ดีจริงเลยวะ โอ้อิ่มเลย อะไร หิมะตก โอ้กินน้ำยาล้างจานแล้วถึงกับตาสว่างแล้วก็นอนแม่งเลยละบอก โอ้กล้านอนเนาะหรือว่าแกรู้อยู่แล้วว่าเป็นบ้านร้างว่าแกก็เลยนอนเนาะ เนี่ยยังไงต่อ หลับแล้ว หลับแล้ว เหมือนเรื่องนี้จะไม่มีผีเนาะ <coughs> เรื่องนี้ไม่มีผีเรื่องนี้ไม่มีผีโอ้เกี่ยวกับแผ่นวายโชซูเปอร์โช ไม่เฮ้ยตกใจเบิดคุ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย หัวใจมันจะวายแล้วครับตืดตืดตืด เฮ้ยเสียงอะไร ทำอะไรอ่ะ หรือบอกว่าแผ่นเพลงเล่นอีกมันเอาออกแล้วนี่ หรือว่ามันกลับไปเล่นเองอัตโนมัติ อ๋อน่าจะเป็นเสียงซาวประกอบเออซาวประกอบซาวประกอบ เอ้ย อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นหรือ นี่จะเกิดอะไรขึ้นหรือ หรือว่ามันยังโดนสะกดอยู่ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยน้ำตาออกมาอีกแล้ว น้ำตาอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โห my god โอ้โห เฮ้ย What the fuck เชี่ยอะไรเนี่ย จึก อ้าว ตาย โอ้อย่างสยองฮะเอามีดมากรีดปากตัวเองฮะเออ โอ้ว่ะ สุดๆฮะเอาเพลงนี้ยังเล่นต่ออยู่เหรอ มันเอาออกแล้วไม่ใช่เหรอ หรือว่ามันหลอนไปเอง To be continue จบแล้ว โอ้ my goodness นี่มันอะไรกันครับเนี่ยโอ้ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีอะไรนะทีแรกเห็นว่ามันนอนไปแล้ว แล้วแผ่นซีดีก็บรรเลงต่อนะครับมีเสียงกรีดร้องขึ้นมาอ้าวขึ้นมาเออแล้วกูก็ตกใจอีกหนึ่งดอกซะแล้วก็มาแปรงฟันก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ ก็ได้ยินเสียงฮือแต่ปรากฏว่า โอ้โห เอามีดมากรีดปากตัวเองฮะเออโอ้ยไม่อยากคิดสภาพวุ้ยสุดยอดเจ็บแค่ไหนนะเออสยองจัดชาดฮะเฮ้ยไม่เป็นไรไปดู อี พี สองดีกว่าเนี่ยมันบอกว่า part แรกต้องมี part สองขึ้นมาแน่นอนโอเค เจอกันใหม่ใน part สองฮะ